สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้สิมากินข้าวอีกแล้วค่ะมื้อนี้วันพุธเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ไปทำงาน มันเป็นวันอีหยังเงินของฟินแลนด์นี่แหละพี่น้องวันสำคัญคือบ้านเฮาน่ะบ้านเฮาก็คือคล้ายๆวันสำคัญนั่นแหละพี่น้องลิ้นเว้าบ่ถึกมื้อนี้ได้หยังกิน มาเบิ่งปลาทอดพี่น้องผักก็สิมีเอ่ออิหยังนี่ผักชีลาวกระเทียมฝรั่งคือเก่าพี่น้องหอมพริกหวานแตงน้อยอันนี้ก็คือกะหล่ำม่วงพี่น้องนี่กะหล่ำม่วงลิ้นหั่นแล้วอันนี้ก็คือ <coughs> นี่ค่ะเอ่อขนมเส้นน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าต้มซื่อๆนี่พี่น้องนี่ลิ้นต้มกระชายแล้วก็หอมใส่เนาะค่ะเนาะมามาพี่น้องมากินน้ำกันอันนี้ก็กระเทียมเอ้ยหอมเจียวพี่น้องเอาใส่รสนี่สิบ่เผ็ดปานใดเด้อค่ะเด้อกินบ่เผ็ดเนาะค่ะเนาะมาค่ะบ่ต้องเอาหลายใหญ่ห่างมากินน้ำกันอันนี้ปลาออกจากช่องฟรีซพี่น้องมาทอดอืมแซ่บอันนี้น้ำนี่มื้อนี้สิกินน้ำบลูเบอร์รี่ค่ะน้ำบลูเบอร์รี่เฮ็ดเองนะพี่น้องเป็นการผสมน้ำนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะนี่ใส่ฟรีซไว้ได้หลายอยู่พี่น้องได้สี่ห้าถังสี่ห้าถังนั่นแล้วก็มาหนึ่งสิมีอันหม้อหนึ่งน้ำผลไม้เนาะค่ะเนาะบ่ต้องเอาหลายพี่น้องมากินน้ำกันนี่ปลาขนมเส้นเส้นอืมไงแบบสะใจพี่น้องอือแซ่บปลาทอดดูนะตาแซ่บพี่น้องมาค่ะมื้อนี้อากาศดีดีแดดออกแต่ว่ามื้อเช้าสิบสี่องศาแต่ว่าตอนนี้สิบสองกว่าๆเพราะว่าแดดออกนะคะอืมเห็นแล้วมีไงคะอืมครับผักไทยกะหล่ำอันนี้แซ่บๆเลยพี่น้องกะหล่ำหวานอืมนัวมากเอาใส่ให้เป็นหัวเลยอืมแซ่บ <coughs> บ่ได้ใส่หยังหลายพี่น้องใส่น้ำปลาแดกต้มของเฮานั่นล่ะพอเลยนัวปลาแดกต้มมันนัวอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอาน้ำน้ำเฮาใส่นิดหน่อย บ่มีเวลาพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดคลิปเลย ยากหลาย วันว่าสิเฮ็ดกะ เลิกงาน เลิกงานมา พ่อบ้านพาไปเอารถรถเล่าไหมพี่น้อง เราไปจอดไว้ปูนอีกเมืองหนึ่ง เขาพยายามอัน มันมีคนพยายามมามาแกะอันถังน้ำมันเราไหมพี่น้องรถสิบล้อไหม อยู่ยากหรอกค่ะทุกมื้อนี้ <coughs> อยู่ยาก เศรษฐกิจ โจรหลาย ว่าอยู่ไทยอยู่ไสก็คือกันพี่น้องเลย เราก็เลยไปเอารถสิบล้อมา ไว้บ้านนะคะ เพราะว่าเราเห็นหม้องจอดเนาะพี่น้องเนาะ แต่เฮาย้ายมาอยู่ใหม่บ่มีหม้องจอด อือ แตงน้อยแซ่บๆ แพงๆเลยนี่พี่น้อง ของแพงเบิด อยากก็ต้องซื้อกิน ทำงานมาได้ก็มาซื้อกินนะพี่น้องเอ้ย บ่รวยดอกถ้าบ่ถูกลอตเตอรี่ อืม แซ่บค่ะ นัว อันนี้หอมเจียวหอมหอม สอนพี่น้องกินทั้งมือทั้งสอนมัน เผ็ดหอมเด้อบ่ได้เผ็ดบักพริก <laughs> ค่ะ อืมนัวค่ะ อืมเอ้ย ปลาทอดค่ะ อืม แซ่บ ปลาทอดก็แซ่บ หิวพี่น้องตอนนี้อืม สิบ่ายโมงแล้วค่ะ ตื่นสวย เอาเป็นหยังคือตื่นสวยอยู่บ่ เพราะว่าบ่ได้ไปทำงานค่ะ <laughs> นอนดึก อืมหวานพี่น้องหวานจ่วยๆเลย ปลาไหม อืมแซ่บ อืม เยี่ยม อืมขนมเส้นเจ้าน้ำปลาร้า จ้ามันผู้ใดเฮ็ดอีหยังดอก อืม หวาน อืม อืม แก้วแตก อืม สามีเฮ็ดแก้วแตก แก้วกาแฟ อากาศดีครับอืมเอออากาศดีครับ บ่ลม เงียบมากเลย แดดดี อยากไปเล่นอันนั้นอยู่พี่น้อง เรามีเวลา อยากไปเล่นหิมะไม่มีเวลา อื่นไปทำงานคือเก่า ถ้าเบิ่งเสาร์อาทิตย์นี่สิได้ไปเล่นบ่ได้พี่น้อง แบบ อืม ดีใจ แต่ก่อนมันอยู่ฟินแลนด์ใหม่ๆมันกินบ่เป็น เขาเฮ็ดหยังกินมันวะ ไปเห็นคลิป มีนี่สวีเดน แล้วกิน หอมผักชีลาว อืม แบบ <coughs> หยุดบ่ได้พี่น้อง แล้วนี่สิไปตลาด หยุดบ่ได้ก็ต้องหยุด อืม นัวค่ะ อืม พอแล้ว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  ส่ำนี้แหละเด้อพี่น้องนี่สิไปตลาดไปซื้อของ ซื้อแนวมาดักหนูกับกับดักหนูน่ะไหมคะ จังใดก็คือเก่าเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ บ่มีหยังหลายพี่น้อง ไปละค่ะที่สิไปตลาดเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลินเด้อค่ะพี่น้องเด้อไปละค่ะบ๊ายบาย